ว้าว สวัสดี ฉันคือเด็กสลิธเล่นมั่ว และในวันนี้ฉันก็จะมาเป็นสาวงามในเล่ห์รักวังหลวง และนี่ก็คือตัวฉัน ซึ่งฉันจะชื่ออะไรดี และฉันจะหน้าตายังไงดี โฮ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  ว้าว แต่คนนี้สวยอยู่แล้ว อยากได้ตาสีฟ้าเมื่อกี้ ว้าว คนนี้สายฝอมาก โอ้ ฉันชอบคนนี้แหละ ชื่ออะไรดี คันนี้ขั้นไม่ได้นะ คันนี้ขั้นไม่ได้นะ ชื่อ สวยๆ เดี๋ยวนะ ขอชื่อว่า อิงหนิงละกัน โอเค ถ้าชื่ออิงหนิง เปลี่ยนโชคชะตาเลย
พระสนม นี่คือยาพิษที่ฝ่าบาทประทานให้
ตอนนั้น
เมื่อข้ากุมอำนาจแล้ว จะทำให้ชาติบ้านเมืองอยู่รอด
ข้าทุ่มเทกำลังทรัพย์วงตระกูลทั้งหมด เพื่อช่วยให้เขาได้อำนาจมา ขึ้นครอง
ชั่วชีวิตนี้ข้าจะรักและทนุถนอมเจ้า ไม่มีวันทรยศเจ้าแน่นอน
แต่เขาขึ้นครองราชย์ไม่ถึง5 เดือน ก็จับข้าขังตำหนักเย็น ปฏิบัติต่อกุ้ยเฟยราวกับสมบัติล้ำค่า ไม่ใยดีข้าเลยสักนิด ฟังคำใส่ความ ไม่แบ่งแยกผิดถูก ตอบแทนคุณด้วยความแค้น ประหารทั้งตระกูลของข้า หากย้อนเวลาได้ ข้าจะขอสะสางกับท่านแน่นอน ลมสถาน ฝนหนาวเหน็บ เร่งเร้าบุปผาเริงรำ บุปผาร่วงโรย คุณหนู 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 เหม่ออะไรเหรอ นายท่านกับฮูหยินคอยท่านอยู่นะ
โอ้ย สาวใช้สวยมาก ข้าไม่อยากเชื่อเลย ข้าเข้าไปซุกในอ้อมกอดอันอบอุ่นของท่านแม่ ฟังเสียงอบอุ่นของท่านพ่อ ถึงยอมรับว่านี่คือความจริง เมื่อย้อนนึกถึง จู่ๆก็ร้องไห้ไม่หยุด ท่านพ่อกับท่านแม่ไม่รู้ว่าเกิดอะไร ได้แต่ปลอบใจ ท่านกลับยิ่งร้องไห้หนัก ท่านโกรธที่ตัวเองให้ความจริงใจ ท่านแอบตัดสินใจแล้ว โลกนี้อย่ามีใครอาศัยตนเองเหยียบให้สูงขึ้น โลกนี้จะไม่มีคนทำร้ายคนที่ท่านรักได้อีก ท่านค่อยๆสงบสติอารมณ์ได้ มองไปทางท่านพ่อกับท่านแม่ ยิ้มอ่อนๆ ส่งเสียงอ่อนโยนแต่มีความหนักแน่น
ท่านพ่อ ท่านแม่ ข้าอยากเข้าวัง
ว้าว
เจ้าเด็กโง่พูดเหลวไหลอะไร อยู่ในบ้านดีๆไม่ชอบ เข้าวัง เจ้ารู้ไหมว่ามันอันตรายแค่ไหน อีกอย่าง เจ้าทอดทิ้งข้ากับท่านพ่อของเจ้าได้ลงคอหรือ
โอ้นี่คือท่านแม่ เฮ้ยฉันต้องกลับไปแก้แค้นเหรอ นี่คือฉันย้อนกลับมาในอดีตแล้วฉันก็จะกลับไปแก้แค้นในวังหลวงอย่างนี้เหรอ ที่ฉันถูกฝ่าบาททรยศ โอเค ฉันยืนยันว่าฉันจะเข้าวัง
ท่านแม่ ท่านพ่อ อีกสักพักจะเป็นช่วงเลือกนางสนมในวังพอดี ข้าตัดสินใจว่าจะเข้าร่วม
โอ้โห ป่ะ
เฮ้อ ลูกสาว โตแล้วไม่เชื่อฟังมารดา
โอ้โห ท่านแม่
คุณหนู คุณหนู ซือเหลียน เจ้ามาได้ยังไง นายท่านกับฮูหยินเป็นห่วงคุณหนูมาก เลยให้ข้าเข้าวังพร้อมกับท่านด้วย แล้วก็ทำไมคุณหนูถึงทิ้งข้าไว้
อือหือ ซื้อเหรียญ เธอมีแววเป็นตัวร้าย
คุณหนู คุณหนู พื้นนี่ทำจากหินหยกอ่อนด้วย ท่านดูกำแพง ยังมีพระตำหนัก ที่ข้าคิดว่าในจวนหรูหราแล้ว แต่เทียบกับที่นี่ แน่นอนอยู่แล้ว ในจวนจะเทียบกับพระราชวังได้อย่างไร
ว้าว วังหลวงสวยมาก อ๋อจะเข้าวังหรือจะเปลี่ยนชุดเงี้ยเหรอ เดี๋ยวนะ
ในวังนี้มีกฎมากมาย อย่ามัวโอ้เอ
โอ้โห
จะพาพวกเจ้าไปคุ้นเคยงานในวัง รีบเปลี่ยนเสื้อผ้า ต้องแต่งตัวให้เรียบร้อย ถ้าเกิดความผิดพลาด จะถูกส่งกลับบ้าน
โอ้โห นางข้าหลวงดุมากแม่
คุณหนู พวกเรารีบไปเปลี่ยนเสื้อกันเถอะ
ไม่ชอบยายซื้อเหรียญเลยอะ โอเค เปลี่ยนชุด แต่สวยอยู่แล้วนะเนี่ย ยังไงเอ่ย ชุดเซตเหรอ ปลดล็อกได้ ว้าว สวยจังเลย บันทึก อ่ะ
ดีดีชุดนี้ทำให้คุณหนูดูดีมาก นางข้าหลวงนั่นด่าคนอีกแล้ว พวกเรารีบไปดีกว่า
ชุดแรกสวยกว่าตั้งเยอะ อ่ะ โอเครับ 50,000 เหรอ ผ่านด่าน ท่านจำได้ว่าเคยมา ความสุขความทุกข์ การพัวพันยามค่ำคืน ถ้ามีชาติหน้า ต้องตัดให้ขาด ท่านเป็นคนที่พูดได้ทำได้ โอเค บทที่1ถูกเหยียบย่ำ โอ้โห ไม่อยากเล่นเลย โอ้ย ท่านจำ โอเค บทที่1ดอกท้อร่วงโรย กลิ่นหอมลอยมาตามกำแพงแดงต้นไม้เขียว 59 ตึก 19 หอ ระเบียงทอดยาว หลังคาสูงตระหง่าน กลุ่มอิทธิพลต่างๆ ขับเคี่ยวต่อสู้ ทองอร่ามแวววับทำให้ลืมตาไม่ขึ้น นี่คือสถานที่ที่สูงส่งที่สุดในแผ่นดินวังต้องห้าม ท่านยื่นมือออกไป หยิบกลีบดอกไม้ที่ร่วง ความทรงจำเหมือนผ้าม่าน เป็นชั้นๆ ค่อยๆคลายออก ในสถานที่ที่สูงส่งที่สุดในแผ่นดินนี้ ท่านเคยมีช่วงเวลาที่หอมหวาน และความขมที่สุดในชีวิต
เส้นทางแก้แค้นนับแต่นี้ อันตรายยิ่งกว่าแล้วยังไง สิ่งกีดขวางทั้งหมดจะถูกข้าฝ่าฟันไป
โอ้โห มาพร้อมความแค้น
คุณหนู นางข้าหลวงเข้ามาแล้ว
เสียงของซือเหลียนทำให้ท่านตื่นจากฝัน เห็นนางข้าหลวงเฒ่าสีหน้าเย็นชาเดินเข้ามาอย่างไว ท่านรีบปล่อยกลีบดอกไม้ในมือ ลมอ่อนๆพัดพากลีบดอกไม้ปลิวไป
ฟังให้ดีนะ หน้าที่หลังจากเข้าวังแล้วคือการดูแลเจ้านาย งานในวังอย่าให้สะเพร่าเป็นอันขาด ถ้าเกิดเรื่องผิดพลาดทำงานเสียเรื่องเล็ก แม้แต่ชีวิตก็อาจจะรักษาไว้ไม่ได้
ในลานตำหนักที่กว้างใหญ่ พวกสาวๆที่เพิ่งเข้าวังยืนอย่างเป็นระเบียบ ฟังนางข้าหลวงเฒ่าพูดจบก็ยิ่งรู้สึกกดดันเกร็งไปทั้งตัว
ในวังดูที่ฐานะเป็นสำคัญ ตามฐานะแบ่งแยกงานที่ทำในวัง
คุณหนู งั้นพวกเราต้องพยายามหน่อย จะได้ออกไปจากงานใช้แรงอย่างซักเสื้อ เย็บผ้า ใช่ไหม
พยักหน้าพอ นางข้าหลวงเฒ่ายังพูดต่อ ท่านจำกฎได้ดี เลยได้แต่พยักหน้า เอีย
ว้านางข้าหลวงเฒ่านี่ดุจัง
ฉันไม่ชอบเยนี่อ่ะ นางจะเป็นคนดีไหม
เอะอะอะไร ไม่รู้จักกฎหรือ
อ่ะ เริ่ม ชื่อเสียงเสียหายค่อนข้างเยอะ คืออะไร ออกไฟกับข้าหลวงเฒ่าละ ชนะเฉยเลย งงมาก อ่ะ ยินดีด้วยค่ะ กับ 1ผ่านด่านอีเวนต์รับ โอเค ต่อไปเพิ่มความรู้ งานในวัง
EXP ใช้เพิ่มเลเวลคู่หู คู่หูที่เก่งจะช่วยท่านได้ดีขึ้น
อ๋อ ทำงานในวัง
ตำลึงใช้แลกรับชื่อเสียง จัดการงานต่างๆในวัง ขาดตำลึงไม่ได้
โอ้โห
ใช้ชื่อเสียงในอีเวนต์ ปกติต้องสะสมเยอะๆ
โอ้โห อ่ะ ทำงานให้เสร็จ โอเค โอ้โห ต้องใช้เงินใช้อะไรในการทำงาน เยอะแยะมากมาย โอ้โฮ ทำงานอะไรเยอะแยะเนี่ย อะ
คุณหนูดูงานในวังหมดแล้วได้รับประโยชน์ไม่น้อยเลย พวกเราเพิ่งมาใหม่ ต้องขยันหน่อยแล้ว ทำงานในวังให้เสร็จทันเวลา
เพิ่มความรู้
คุณหนู ถ้าไม่รู้ว่าควรทำอะไรตอนไหน ก็ทำตาม quest สายหลัก รับรองไม่ผิดแน่
โอเค อ่ะ รับ ยังไงต่อ ไป ว่าอีกแล้วเหรอ เสียงสั่งสอนของนางข้าหลวงเฒ่า ทุกคนต่างเงียบตั้งใจฟังนาง
นางกำนัลที่เข้าวังมาทุกกลุ่ม จะมีหนึ่งคนถูกคัดเลือก และเลื่อนขั้นเป็นหัวหน้า รับหน้าที่ดูแล และรับผิดชอบงานที่มอบหมาย
เมื่อพูดจบแววตาของทุกคนก็เป็นประกาย ถ้าได้เลื่อนขั้น งั้นต่อไปโอกาสรับใช้พระสนมตำหนักต่างๆก็มีมากขึ้น ต่อไปก็จะง่ายขึ้น พวกนางกำนัลซุบซิบกัน มีแต่ท่านที่หยิบเสื้อผ้าข้างตัวมาดู คิดเพียงว่าซักเสื้อชุดนี้ยังไง ท่านถูกเลี้ยงมาอย่างดีตั้งแต่เด็ก เคยซักเสื้อผ้าซะที่ไหน
ซือเหลียน เสื้อชุดนี้ซักยังไง
โอ้โห เสียงอ้อนมาก
คุณหนู ตอนนี้เรื่องที่ต้องกังวลคือจะเลื่อนขั้นอย่างไร ทำไมท่านถึงมัวแต่นึกถึงเรื่องซักเสื้อ
ข้ารู้ แต่ว่าเจ้าเคยพบหัวหน้านางกำนัลที่ซักเสื้อไม่เป็นหรือ
โอเค ชนะแน่นอน เพราะนางข้าหลวงเฒ่าอัพหน้า40มั้ง โอ๊ย โอ้ใช่ไหม โอเค ฉันมีอยู่ 60,000 กว่า พลัง 1,500 ชนะแน่ โอเค ว้าย ยังไงต่อล่ะ ผ่านด่านละ เลื่อนขั้น เดิมทีซือเหลียนยังเป็นห่วงว่าท่านจะไม่คุ้นเคยกับงานต่างๆในวัง ตอนนี้เห็นท่านตั้งใจ ก้อนหินในหัวใจก็วางลง
งั้นข้าน้อยจะสอนคุณหนูเอง คุณหนูคอยดูนะ
โอเค
ว้าว ซือเหลียน เจ้าทำได้ยังไง ซักได้ทั้งเร็วและสะอาด เก่งจังเลย
<coughs> คุณหนูชมเกินไปแล้ว จนข้าคิดว่าตัวเองทำได้ยอดเยี่ยมมาก
คนอื่นต่างคิดว่าจะแย่งเป็นหัวหน้านางกำนัลยังไง มีแต่ท่านที่ตั้งใจคิดว่าจะซักเสื้อยังไง
ดูท่าที่ข้าพูดเมื่อครู่ พวกเจ้าจะไม่ได้จำใส่ใจเลยสินะ
โอ้โห ข้าหลวงเฒ่าก็ดุเกิน หลังจากนั้นนางข้าหลวงเฒ่าก็ตะโกนดังๆอีกครั้ง ทั้งลานเงียบกริบ
หน้าที่ของพวกเจ้าคือตั้งใจปรนนิบัติเจ้านาย ไม่ใช่มาคิดว่าจะปีนให้สูงยังไง
อื้อหือ
จำคำข้าไว้ คิดว่าจะทำงานให้ดียังไง มีความคิดแบบนี้ ถึงจะเป็นหัวหน้านางกำนัลได้
โอ้โห ชมเฉย โดนชมเฉย จับพลัดจับผลูการกระทำของท่านเมื่อครู่อยู่ในสายตาของนางข้าหลวงเฒ่าได้รับโอกาสเลื่อนขั้น เอียะ ซือเหลียนได้ยินแล้วดีใจจนเนื้อเต้น เพียงแต่ท่านกำลังซักเสื้อในมือตอนนี้เอง ด้านหลังกลับมีเสียงคนไม่พอใจอยู่ข้างหลัง
ตอแหล
ว้าย นางไฉลี่ ด่าฉันเหรอ ปะทะเลย ปะทะเลย
เจ้าว่าใครตอแหล
โอ้โห ซื้อเหรียญ ซื้อเหรียญ ตบแทนเลยค่ะ
ช่างเถอะ คนที่ไม่สำคัญ อย่าไปใส่ใจ
ใช่ อย่าไปใส่ใจ ซือเหลียนจ้องมองไฉลี่ด้วยความโกรธ ไฉลี่ดูท่าทางกลัวนิดหน่อยหันหลังเดินไป
ข้าบอกแล้วว่าคุณหนูต้องเชิดหน้าชูตาได้แน่ ไม่ผิดเลย
แม่นางน้อยทำงานสำเร็จได้ดีมาก สะสมบารมีมีค่าหนึ่ง รีบไปเลื่อนขั้นเถอะ
โอเค เลื่อนขั้น ว้าว ว้าย ชุดสวยขึ้น ไปเปลี่ยนเสื้อ ปลดล็อกได้ โอเค ว้าว ใส่ชุดสีชมพู
คุณหนู เลื่อนขั้นหลังจากนี้จะได้รับเสื้อผ้าใหม่ อย่าลืมเปลี่ยนชุดนะ
ค่ะ จะจำให้ได้นะ ว้าว ผ่านด่านอีเวนต์ลับ รับ ว้าว รับ ทำไมได้อะไรเยอะจังเลย เก็บแล้ว เช็คชื่อ 7 วัน อ๋อ ถ้ามาเข้าทุกวันก็จะได้เรื่อยๆ โอเค ยังไงต่อดี เพิ่มความรู้ ไป อ๋อ อีกแล้วเหรอ จะใช้เยอะก็กลัวเงินหมด <laughs> แต่มีเยอะอยู่ โอเค ตอนนี้มีพลัง 2,600 โอเค